วิญญาณที่คุณจะเป็น ทำไมเราไม่มีวันหายไปอย่างแท้จริง ในยุคดิจิทัลที่ทุกการกระทำถูกบันทึก ทุกคลิกถูกนับ ทุกคำพูดสามารถย้อนฟังได้ตลอดกาล ความตายอาจไม่ใช่จุดจบอีกต่อไป แต่คือการเปลี่ยนสถานะของการดำรงอยู่ แนวคิดวิญญาณที่คุณจะเป็นชี้ให้เห็นว่า แม้ตัวตนของเราจะสลายไป แต่เงาของการมีอยู่ยังคงทอดยาว ในหลากหลายรูปแบบ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่มีวันหายไปอย่างแท้จริง เพราะเราทิ้งวิญญาณไว้ในหลายชั้นมิติของความจริง 1. วิญญาณเชิงนามธรรม ชีวิตหลังความตายของชื่อ Nominal Ghost หมายถึงวิญญาณที่ไม่สิงสถิตในร่างหรือสถานที่ หากแต่สถิตอยู่ในชื่อเสียง ถ้อยคำหรือการกล่าวถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติของภาษาและความทรงจำของสังคม แนวคิดการคงอยู่ของสิ่งที่หายไป Absent Presence โดย Derrida ในปรัชญาของ Derrida การพูดถึงชื่อของใครสักคน โดยเฉพาะผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว คือการทำให้เงาแห่งการมีอยู่ของเขาปรากฏขึ้นชั่วคราว แม้เจ้าของชื่อจะจากโลกไปแล้ว การกล่าวชื่อเท่ากับการปลุกเงาให้พูดอีกครั้ง นี่คือความย้อนแย้งของภาษา เราใช้คำพูดเพื่อแทนสิ่งที่ไม่มีอยู่แล้วทำให้สิ่งที่หายไปกลับมามีอำนาจบางอย่างในปัจจุบัน เราตายสองครั้ง วลีนี้แสดงให้เห็นว่าการลืมชื่อเท่ากับความตายที่แท้จริง แม้ร่างกายจะสูญสลาย แต่ตราบใดที่ยังมีคนเอ่ยนามหรือรำลึกถึง คนผู้นั้นยังคงอยู่ในเชิงนามธรรม เมื่อไม่มีใครพูดถึงอีกแล้ว Nominal Ghost ก็ถูกปลดปล่อย กลายเป็นความว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง ตัวอย่างของวิญญาณเชิงนามธรรม โซเครติส โซเครติสไม่เคยเขียนตำราเลยแม้แต่บรรทัดเดียว แต่เรารู้จักเขาผ่านเพลโตและผู้อื่น นี่แสดงให้เห็นว่าชื่อไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ แต่คือสายใยของการถ่ายทอด ความหมายความทรงจำและอัตลักษณ์ การคงอยู่ในชื่อหรือคำเรียกเป็นนกลไกทางวัฒนธรรมในการรักษาชีวิตผ่านภาษา Nominal Ghost จึงเป็นเงาแห่งอัตลักษณ์ที่ไม่ต้องการร่างเพียงเพื่อจะมีอยู่ แต่ต้องการถ้อยคำเพื่อจะไม่ถูกลืม 2. วิญญาณรูปกาย Figural Ghost ตัวตนที่ไม่มีตัวตน ชองโบดิแอร์เคยเตือนเราว่าโลกสมัยใหม่กำลังเต็มไปด้วยภาพแทน สิ่งจำลองที่ไม่มีต้นฉบับจริงอีกต่อไป ในโลกของ Simulacra หรือภาพแทน รูปภาพคือเรื่องจริง ตัวคุณอาจกลายเป็นเรื่องแต่ง ตัวอย่างชัดเจนในยุคเทคโนโลยี วิดีโอ TikTok ที่คุณพูดอะไรสักอย่าง ถูกตัดต่อใส่คำบรรยาย เพลงเศร้าใบหน้าซูม คนดูร้องไห้ตาม แม้คุณจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นตอนพูดเลย หรือ AI เอาเสียงและหน้าคุณไปสร้างคลิปที่คุณไม่เคยถ่าย แต่คนดูเชื่อมากกว่าคลิปจริง นี่คือวิญญาณรูปกาย ตัวตนของคุณที่หลุดพ้นจากร่างคุณ และไปสิงอยู่ในภาพจำ อัลกอริทึมและความเข้าใจของผู้อื่น คนจะจดจำคุณผ่านสิ่งที่คุณไม่เคยเป็น ความจริงแบบ original กลายเป็นเรื่องรอง สิ่งที่ปรากฏซ้ำๆบนหน้าจอคือความจริงแบบใหม่ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของตัวคุณเองอีกต่อไป เมื่อภาพ รูป เสียง หรือแม้แต่มีมของคุณ กลายเป็นสิ่งที่ถูกเผยแพร่ แก้ไข รีมิกซ์จนคุณเองก็ตามไม่ทัน คุณจะเหลือเพียงเงารูปกาย ติดอยู่ในความทรงจำของคนอื่น ในแบบที่คุณไม่มีทางควบคุมได้ นี่จึงเป็นการหลอกหลอนในโลกยุคใหม่ ไม่ใช่ด้วยเลือดและโลงศพ แต่ด้วยภาพเคลื่อนไหว 15 วินาที ที่วิ่งอยู่ในวงจรของข้อมูลตลอดไป 3. วิญญาณแห่งเจตนา Intentional Ghost เราไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เราทำ แต่ยังเป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ แม้มันจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็ตาม วิญญาณชนิดนี้คือพลังงานของสิ่งที่อยากเป็น มันคือความตั้งใจที่ไม่เคยได้พูด ความรักที่ไม่กล้าสารภาพ ความฝันที่ถูกพับเก็บไว้ในลิ้นชัก คือสิ่งที่ไม่เคยเป็นจริง แต่ยังคงมีอยู่ในใจ และบางทีก็หนักแน่นหนักหน่วงกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเสียอีก ฟรานซ์ คาฟกาเคยเขียนจดหมายรักนับร้อยฉบับ แต่ความรักของเขาไม่เคยไปถึงปลายทาง จดหมายเหล่านั้นจึงกลายเป็นเจตนารมณ์ที่ไม่มีผู้รับ และคาฟกา กลายเป็นวิญญาณแห่งเจตนา คำสารภาพที่ไม่มีวันส่งถึง ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์จำนวนมากไม่ถูกหลอกหลอนด้วยอดีต แต่ถูกหลอกหลอนด้วยสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ คือเงาแห่งความเป็นไปได้ที่ลอยวนอยู่ในสมอง ถ้าวันนั้นเรากล้ากว่านี้ ถ้าเลือกอีกทาง ถ้าบอกความจริง